สวัสดีค่ะ เรียนดี ดนตรีดัง กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำพาเศรษฐกิจพอเพียง กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดฝาง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลสถานศึกษาปลอดภัย
ในโอกาสที่ท่านได้เยี่ยมชม และประเมินสถานศึกษาปลอดภัยของโรงเรียนเรา เรารู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติและท่านคณะกรรมการการประเมิน
โรงเรียนวัดฝางของเราจึงขอนำเสนอมาตรการการรักษาความปลอดภัยเชิญรับชมได้ค่ะ
นโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา มีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง สี่ ภัย คือภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ ซึ่งมีประกาศคำสั่งที่ชัดเจน และมีการลงนามผู้บริหารสถานศึกษา แผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีแผนงานดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีงบประมาณดำเนินการให้เห็น มีโครงการกิจกรรม รายละเอียดกิจกรรม ระยะเวลาดำเนินงาน และผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน บุคลากร ผู้ดูแลรับผิดชอบ ด้านความปลอดภัยระบบ Mo Safety Center ในสถานศึกษา มีคำสั่ง หรือหนังสือแต่งตั้งให้เป็นบุคลากรดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการลงนามมอบหมายให้เป็นบุคลากรดูแลรับผิดชอบเฉพาะเรื่องตามกิจกรรม คณะทำงาน คณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษา มีคำสั่ง หรือหนังสือแต่งตั้ง เป็นคณะทำงาน หรือคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งระบุวันที่ที่ลงนามในคำสั่ง หรือหนังสือแต่งตั้ง โดยมีผู้บริหาร หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายของสถานศึกษา มีการลงนามมอบหมายให้เป็นคณะทำงานดูแลรับผิดชอบ กฎระเบียบหรือคู่มือแนวทางความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม มีกฎระเบียบหรือคู่มือแนวทาง ว่าด้วยความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ระบุวันที่และลงนามอนุมัติใช้งาน โดยผู้บริหารของสถานศึกษาให้เหมาะสม และสอดคล้องกับสถานศึกษา การกวดขันเกี่ยวกับภัยจากยาเสพติด มีการตรวจตรา เฝ้าระวังนักเรียนในสถานศึกษา และคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งมีแนวทางการป้องกัน การแก้ไข มีการจัดการเรียนรู้ การป้องกันภัยจากยาเสพติด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจในโครงการแด จากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาท
นะ เอาที่ลองคิดเองห้ามซ้ำกับของเขา นะไอ้ป้ายเตือนนะ
การอบรมเกี่ยวกับการประถมพยาบาลเบื้องต้นให้แก่บุคลากรในสถานศึกษา มีการจัดอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยพยาบาลวิชาชีพ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาท โครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีโครงการ หรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย เช่น Big Cleaning Day โดยบุคลากร นักเรียนร่วมกันปฏิบัติ และมีการติดตามผลการดำเนินการอย่างเป็นระยะและต่อเนื่อง การดูแลสำรวจหรือตรวจสอบ ความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข มีการดูแลสำรวจตรวจสอบ ความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคำสั่งเวรยาม สมุดเวรยาม ครูผู้รับผิดชอบเวรยาม ทั้งกลางวันและกลางคืน มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือเซฟการ์ด ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีด เครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบสายพาน หรืออุปกรณ์ช่างต่างๆ มีการป้องกันอุปกรณ์ที่อาจก่อให้เกิดอันตราย โดยมีห้องเก็บอุปกรณ์และเครื่องมือโดยเฉพาะ ระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟรั่ว สวิตช์ไฟตัดวงจรอัตโนมัติ ฉนวนป้องกันไฟ และสายใต้ดินที่มีประสิทธิภาพ มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา มีถังดับเพลิง มีการตรวจสอบและการบำรุงรักษาของถังดับเพลิง มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา ซึ่งระบุวันที่ลงนามอนุมัติโดยผู้บริหาร มีการอบรมดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษาให้แก่บุคลากรและนักเรียน มีเอกสารการจัดฝึกอบรม มีการฝึกซ้อมและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาจากสำนักงานป้องกันภัยและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชัยนาท
หยิบขึ้นมาแล้วนะครับวิธีที่หนึ่งสะบัดไม่ได้เพราะอะไร ข้างหลังมันติดเต็มไปด้วยผ้ามี
มีการจัดป้ายให้ความรู้ในเรื่องของสิทธิและพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ตามป้ายนิเทศ อาคารเรียน และแหล่งที่พบเห็นได้ชัดเจน แนวทางการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ตั้งครรภ์ มีการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน มีการให้ความรู้การป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โดยพยาบาลวิชาชีพ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จังหวัดชัยนาท การจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาและการคุกคามทางเพศ มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ปลูกฝังค่านิยมให้กับนักเรียน โดยครูที่ให้ความรู้ในการสอนเพศวิถีศึกษา ได้สำเร็จการอบรมหลักสูตร ครูกับการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา การพัฒนาการเรียนรู้แบบ e-learning ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การออกเยี่ยมบ้าน การให้คำปรึกษาแก่นักเรียน รวมถึงการสอบถามปัญหาจากผู้ปกครอง และมีการจัดทำข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมทั้งมีครูผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด โรคติดต่อ หรือโรคอุบัติใหม่ให้กับนักเรียน บุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา โดยโรงเรียนเราตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ มีเจลล้างมือเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดหรือการติดต่อของโรค ห้องสุขาที่ถ่ายอุจจาระและที่ถ่ายปัสสาวะ และอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนแยกชายหญิงที่พอเพียง มีการจัดห้องสุขาแยกชายหญิงและมีอ่างล้างมือจำนวนเพียงพอต่อนักเรียน โดยแยกห้องน้ำและอ่างล้างมือตามอาคารเรียนได้แก่ อาคารเรียนอนุบาล อาคารเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ และอาคารเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียน นักศึกษา ครู และบุคลากรได้ใช้ก่อนรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ได้รับการสนับสนุนตู้น้ำดื่มที่สะอาดจากอดีตท่านอธิบดีกระทรวงพาณิชย์ และการสนับสนุนน้ำดื่มแบบ อาร์ โอ จากโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล เพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาด ทำให้โรงเรียนมีน้ำดื่มที่สะอาด และเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน และบุคลากร การจัดที่สำหรับรับประทานอาหาร และที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ มีการจัดที่รับประทานอาหารที่เหมาะสมต่อบุคลากรที่ถูกสุขลักษณะ มีความสะอาดและเพียงพอต่อบุคลากรและนักเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระดับความต้องการของเสียง สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัย จะช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เช่น มีการปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ ที่ทำให้เกิดความรู้สึกปลอดภัย ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน
นะคะ จนถึงเราใช้ชีวิตตอนกลางวันจนถึงเข้านอนเราทำให้เกิดขยะนะคะ ขยะมีกี่ประเภทนะ สี่ประเภทได้แก่อะไรบ้าง ขยะ
มาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย มีมาตรการความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมี มีการให้ความรู้จากคุณครูเอกวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับการดู การใช้งาน และการเก็บรักษาสารเคมีอย่างถูกต้อง มิดชิด และปลอดภัย การรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครูอาจารย์ นักเรียน และมีการไปปรับปรุงแก้ไข มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ ด้านความปลอดภัยจากครูผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา ผู้มาเยี่ยมชมสถานศึกษารวมถึงนักเรียน การจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันภัยที่เหมาะสม การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสม มีการจัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน มีการจัดหนังสือตำราหรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร มีหนังสือตำรามาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมเพื่อให้นักเรียนและบุคลากรได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม มาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก หรือการดูแลยานพาหนะในการรับส่งนักเรียน ใบอนุญาตขับรถสำหรับนักเรียนในสถานศึกษา มีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง โดยทางโรงเรียนทำโครงการและกิจกรรมร่วมกับเทศบาลตำบลชัยนาท การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนตระหนักถึงความปลอดภัยในการขับขี่ การดูแลสำรวจหรือตรวจสอบ ความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข มีการดูแลสำรวจตรวจสอบ ความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคำสั่งเวรยาม สมุดเวรยาม ครูผู้รับผิดชอบเวรยาม ทั้งกลางวันและกลางคืน การส่งเสริมและพัฒนามาตรการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามมาตรการด้านความปลอดภัยของกระทรวงศึกษาธิการ มีมาตรการคู่มือหรือมาตรการด้านความปลอดภัยเพิ่มเติมนอกเหนือจากกระทรวงศึกษาธิการกำหนด